ธนบัตร1บาทแบบที่8หรือแบงค์1บาทอเมริกา ไปดูข้อมูลของธนบัตรรุ่นนี้กันครับ สวัสดีครับ ชื่อนนท์ ธนบัตรและเหรียญสะสมนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงธนบัตรชนิดราคา1บาทแบบที่8ในสมัยรัชกาลที่8เป็นธนบัตร1บาทรุ่นสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่8ธนบัตรแบบที่8ก็จะมีด้วยกัน5ชนิดราคา คือ1บาท5บาท10บาท20บาท และ100บาท แต่คลิปนี้จะมาพูดถึงชนิดราคา1บาทนะครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ยุติลงในเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2488 รัฐบาลไทยได้สั่งพิมพ์ธนบัตรไปยังบริษัทโทมัสเดลารูอีกครั้ง แต่โรงพิมพ์ของบริษัทได้รับความเสียหายจากสงคราม ไม่สามารถพิมพ์ธนบัตรได้ ไทยจึงติดต่อให้สหรัฐอเมริกาจัดพิมพ์ธนบัตรให้ ธนบัตรรุ่นนี้จัดพิมพ์ที่อเมริกา โดยบริษัททิวดอร์เพรสอินจำกัดเป็นผู้ผลิต นักสะสมก็จะเรียกกันว่าแบงค์1บาทแบบอเมริกา ธนบัตรรุ่นนี้มีการประกาศออกใช้ในปีพ.ศ. 2489 ในสมัยของรัชกาลที่ 9 เนื่องจากธนบัตรแบบที่ 8 สั่งพิมพ์ในรัชกาลที่ 8 แต่ส่งเข้ามาถึงไทยในเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2489 ซึ่งในขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้วนะครับ มีขนาด 6.6 เซนติเมตรคูณ 11.1 เซนติเมตร ด้านหน้า ก็จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เมื่อทรงพระเยาว์ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นภาพพานรัฐธรรมนูญ ธนบัตรรุ่นนี้ก็จะมีทั้งแบบที่หายากและแบบที่หาง่ายนะครับ แบบที่หายากก็คือแบบที่มีหมวดภาษาอังกฤษคือตัว A นี้นะครับ อยู่ด้านหน้าเท่านั้น ถ้ามีหมวดภาษาอังกฤษ อยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้นะครับ คือแบบธรรมดาหาง่าย แบบธรรมดามีการผลิตออกมาใช้เยอะมาก ราคาจึงยังไม่แพงครับ ราคาแบบที่ผ่านการใช้งาน ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 200 บาท ถ้าสภาพสวยงาม ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 600 บาท ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบที่มีหมวด A อยู่ด้านหน้าเพียงตัวเดียว คือมี A ด้านหน้าอยู่ตัวเดียวนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะไม่มี ราคาหลักพันถึงหลักหลายพันบาทแน่นอนครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับธนบัตรแบบที่ 8 ชนิดราคา 1 บาท ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ